สวัสดีครับมารื้อ Forza สามห้าศูนย์กันครับผม มาลองใส่เม็ดหนักดูนะครับ ไปซื้อเม็ด X-Max ยี่สิบเอ็ด กรัมมาสามเม็ดนะครับ จะใส่ ยี่สิบเอ็ด กรัมสามเม็ดแล้วก็ ยี่สิบ กรัมสามเม็ดนะครับ ครับจะมาลองเปลี่ยนเม็ดของชามเฮียม๋าดูนะครับ จากเดิมนะครับเม็ดสิบห้ากรัมสามเม็ดเม็ดยี่สิบกรัมสามเม็ดนะครับ ผมรู้สึกว่ารอบรอบรอบปลายมันมาช้าไปครับ จะลองเอาเม็ดเบาออก แล้วจะใส่เม็ดหนักเข้าไปแทนนะครับ เป็นเม็ดยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดกรัม สามเม็ด เป็นเม็ดของ X-Max นะครับ เม็ดคาร์บอนมั้ง สั่งใน Shopee มาครับ โอเคมา test กันเลยนะครับ นี่นะครับวางเม็ดเรียบร้อยนะครับผมเอาเม็ดสิบห้ากรัมออกไปสามเม็ดนะครับแล้วใส่เม็ดยี่สิบเอ็ดกรัมแทนนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับความเร็วเป็นยังไงนะครับ ความเร็วอาจจะอาจจะเท่าเดิมนะครับ top speed แต่อาจว่า ดูว่าความเร็วปลายมันจะไหลดีกว่าเดิมไหมครับ เพราะปกติแล้วใช้เม็ดสิบห้ากรัมสามเม็ดความเร็วปลายนี่ไม่ค่อยไหลครับต้องต้องรอ รอไหลอะ แต่ความเร็วต้นนี่มามามาจริงครับมาจัดจริง รอบฟาดเร็วแต่ขับในเมืองรู้สึกเปลืองน้ำมัน ก็เลยผมเอาไว้ออกทริปแล้วกันค่อยใช้เม็ดนี้ แต่ขับในเมืองผมใช้เม็ดหนักดีกว่ามันก็ได้แบบว่า รอบไม่ต้องสูงเกินไปในความเร็วต่ำนะครับเดี๋ยวมาประกอบกัน หลังจากที่ทำคลิปไปเมื่อสักครู่นะครับก็เม็ด ยี่สิบเอ็ดกรัมกับยี่สิบกรัมนะครับผม จะมาลองว่าความเร็ว ปลายจะเป็นยังไงนะครับความเร็วต้นด้วย แล้วตอนนี้ขอ รอความร้อนก่อนค่อยซัดนะครับผม ในรอบ ห้าพัน ก่อนนะครับจะได้ความเร็วเท่าไหร่ รอบ ห้าพัน จะได้ความเร็ว หกสิบ ความเร็ว เจ็ดสิบ นะครับ ได้ความเร็วมากกว่าเดิม มาลองรอบ ห้าพันห้าดิ
ห้าพันห้าด้วยความเร็วแปดสิบ มาลอง หกพัน หกพันรอบ ความเร็วประมาณเก้าสิบนะครับเก้า เก้าสิบห้าครับ อันนี้เปิดคิวสุดนะครับ รู้เกี่ยวกับลมข้างออกด้วย มาลองความเร็วร้อยนี่ใช้รอบเท่าไหร่ ความเร็วร้อย ใช้รอบวันหกพันสี่นะครับสอง ความร้อนสี่ขีดแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาลองนะครับว่า เม็ดยี่สิบเอ็ดกรัมกับเม็ด ยี่สิบกรัม บวกกับชามของเฮียหมานำเจริญนะครับบอกว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ตอนนี้ต้องหา หมดสตาร์ทก่อนนะ เส้นนี้เป็นเส้นบายพาสของจังหวัดชลบุรีนะครับ วันนี้วันเสาร์ รถไม่ค่อยเยอะนะครับเป็นวันหยุดยาว เอาตรงนี้เลยเนาะ จอดก่อน จะได้เปิดหมดปอกเลย เอาเพื่อนๆจ่ายความนะครับ